สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับหลักการร่างกฎกระทรวง ตั้ง ยุบ รวม เลิกสถานศึกษา จบที่จังหวัด นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาว่า ที่ประชุมครม.ได้อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวง จัดตั้ง ยุบ รวม หรือเลิกสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการเสนอ โดยร่างกฎกระทรวงดังกล่าวมีสาระสำคัญคือ ยกเลิกระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการจัดตั้ง รวม หรือเลิกสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการจัดตั้ง ยุบ รวม หรือเลิกสถานศึกษาขั้นพื้นฐานขึ้นใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการ กระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องการปฏิรูปการศึกษาในภูมิภาคของกระทรวงศึกษาธิการ ที่กำหนดให้อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดแทน โดยร่างกฎกระทรวงจัดตั้ง ยุบ รวม หรือเลิกสถานศึกษาขั้นพื้นฐานที่ร่างขึ้นใหม่ฉบับนี้ หากพื้นที่และชุมชนมีความเห็นและข้อตกลงร่วมกันแล้ว สามารถที่จะดำเนินการในพื้นที่เองได้ โดยผ่านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อเสนอต่อคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดให้ความเห็นชอบตามบริบทของพื้นที่ได้ทันที โดยไม่ต้องนำเรื่องเข้ามาที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ และเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จให้รายงานต่อสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทราบ ซึ่งในที่ประชุมครม.ครั้งนี้ค่ะได้อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงดังกล่าว และส่งให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณาดำเนินการ จากนั้นจะส่งต่อให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงนาม และประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไป